สวัสดีครับวันหยุดอาทิตย์นี้ก็ มีงาน ถ่ายน้ำมันเครื่อง เจ้า โฟล์กนะครับ T4 คันนี้นะครับ ก็คิดว่าเป็นงานที่ไม่ยากนะครับ ทุกคนทำเองได้ที่บ้าน นะครับ ก็เลยมาชวน ถ่ายน้ำมันเครื่องกัน เดี๋ยวมาดูวิธีกันนะครับว่า ขั้นตอน ไม่มากนะครับ คราวนี้เนี่ยเราจะถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วก็เปลี่ยน ไส้กรองน้ำมันเครื่องด้วยนะครับกรองน้ำมันเครื่องด้วย นะอันนี้รถมันเก่าแล้วส่วนใหญ่ก็จะเลือก4เบอร์40นะครับ 10W40 5W40 อะไรเราๆเนี้ยนะครับขึ้นไป นะครับบางคนอาจจะใช้50ก็ได้นะครับเพราะว่าเครื่อง มันอาจจะเฟืองมันอาจจะหลวมมันอาจจะอะไรละเราใช้เบอร์หนืดนิดนึงนะครับเพื่อที่จะได้ให้มันไปเคลือบ เฟืองต่างๆนะครับ อาจจะกินแรงนิดนึงนะครับแต่ก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวมาดูกัน เดี๋ยวมาดูเครื่องมือนะครับก็จะมีถาดนะครับที่จะเอาไว้ใส่น้ำมันเครื่องเก่านะครับไปทิ้ง นะครับแล้วก็ ตัวนี้นะครับสำหรับเบอร์เท่าไหร่เนี่ย36นะครับอันนี้อาจจะเป็นเครื่องมือพิเศษหน่อยแต่ถ้าไม่มีอาจจะใช้พวก เขาเรียกอะไรนะประแจที่มันปรับได้อะนะครับประแจเลื่อน ก็ได้นะครับสำหรับไว้ไขกรองน้ำมันเครื่องนะครับ แล้วก็ จะเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือตัวนี้เบอร์19นะครับสำหรับไขน็อตน้ำมันเครื่อง นะครับแล้วก็กลวยไว้เติม นะครับเนี่ยครับผมใช้ตัวนี้ 5W40 ก็อาศัยเปลี่ยนบ่อยๆนะเดี๋ยวไปดูที่รถกัน ครับที่รถมันก็จะมีอยู่2ส่วนนะครับส่วนแรกก็คือก้านวัด นะครับแล้วก็จุดเติมเราก็จะเติมที่จุดนี้ นะครับที่จุดนี้ ก็คลายหลวมๆไว้ก่อน นะครับก้านวัดก็เอาขึ้นมาเช็คได้ นะครับว่าตอนนี้ระดับเป็นยังไงบ้าง นะครับ ครับเดี๋ยวพามาดูใต้ท้องนะครับ จุดแรก นะครับจุดแรกก็คือตัวนี้ ครับจุดแรกก็คือตัวนี้ นะครับ กรองน้ำมันเครื่องนะครับ ก็ไขตัวนี้ออกนะครับไขตัวนี้ออกแล้วก็ตัว ไส้กรองจะอยู่ข้างในนี้เราก็เปลี่ยนแต่ว่าการเปลี่ยนเราจะเปลี่ยนที่หลังจากเดนน้ำมันเก่าออกก่อนให้หมด นะครับต่อมา ต่อมาเอ๊ะทำไมมันเอียง ต่อมานะครับก็คือตัว น็อตถ่ายก็คือตัวนี้ นะครับ เบอร์19นะเดี๋ยวหาอะไรมาลองก่อนเนาะ แล้วค่อย ไข ครับก็เดี๋ยวเอาเบอร์19เนี่ยนะครับไขก่อน นะครับ อึ๊บ พอรู้สึกว่ามันหลวมละ มือหมุนได้หมุนได้ก็ เอาตัวนี้กลับมาคืน นะครับที่รองแล้วก็หมุนเวลาหมุนนะครับเอานิ้วเนี่ย ดันไปด้วย นะครับแล้วก็หมุน เนี่ย หมุนเอามือดันอย่าลืมนะมือดันไว้ ค่อยๆค่อยๆมันจะหลุดละ ใกล้ละ อึ๊บ เพื่อนนิดนึง ล้างก่อน ครับก็หมดละ เราก็ปิดน็อตอ่างน้ำมันเครื่องกลับเข้าไป น็อตก็ไปทำความสะอาดมาละนะครับล้างแล้วก็ ใส่แหวนนะครับ แหวนประเก็น หมุนด้วยมือเข้าไปก่อนนะ หลักการหมุนน็อต ถ้ามันตึงก็ขยับใหม่ กรณีมันปีนเกลียวมันจะ เข้าไม่ได้นะครับมันจะฝืด ก็ประมาณตึงมือ นะครับไม่ต้องแน่นมาก อ่ะ ทีนี้ก็มาตัวนี้ นะครับมาตัวนี้ เช็ดไว้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวตอนเติมเราก็จะดูว่า เติมไปก่อนนิดนึงนะครับแล้วเราก็จะดูว่ามันหยดไหม เดี๋ยวผมเปลี่ยนนี่ก่อน เปลี่ยนเครื่องมือก่อน เบอร์39 จริงๆตรงนี้มันใช้ที่ สำหรับไขอ่างน้ำมัน กรองน้ำมันเครื่องก็ได้เนาะ แต่ว่า ยิ่ง บางบ้านอาจจะยิ่งไม่มี นะครับแต่ว่า ใช้ตัวนี้ดีกว่า ผมลองดูมือก่อน มือพอไขได้แล้วเราจะได้เอาอ่างมารอ อ่างน้ำมันเครื่องมารอ ก็มือก็ยกเอาไว้นะครับ ป้องกันมันหลุดออกมา มันจะเลอะเทอะ นี่ตอนนี้ใกล้จะหลุดละพอมันเบามากๆเราก็ค่อยๆประคองเอาไว้เห็นไหมครับน้ำมันเครื่องไหลแหละ ปล่อยมันไหลไปก่อน เอามือไปจับด้านบน ย้ายตำแหน่งมือ ค่อยๆ เอามือประคองไว้เนาะระวังมันจะหลุด ถ้ามันไหลก็ปล่อย หยุดสักพักหนึ่งปล่อยให้มันไหลไปก่อน จะได้ไม่เลอะ เอาออกมาทีเดียวแล้วมันเลอะ ปล่อยให้มันไหลไปก่อน ออกมาแล้ว นี่ครับตัวไส้กรองมัน เท หมดละ ปึ๊บก็ค่อยๆดึงออกมาเนาะ มันจะมี เห็นไหม ค่อยๆดึง วางไว้ในนี้ก่อน เดี๋ยวนี้ไปทำความสะอาดไปล้าง ล้างน้ำมันครับก็เดี๋ยวมาว่าด้วย กรองน้ำมันเครื่องนิดนึงนะครับกรองน้ำมันเครื่องเนี่ยนอกจากจะไขด้วยเมื่อกี้นะครับเบอร์39แล้วตรงตูดเนี่ยนะครับเขาก็จะยังมี ใช้ประแจ L ไขได้นะครับ6 มิล นะครับเนี่ย จะไขด้วยตรงนี้ก็ได้ นะครับไขด้วย3วิธีก็คือ1ก็คือเบอร์39แล้วก็ประแจ L เบอร์6นะครับหรือ Allen key เนี่ย ไข นะครับแล้วก็ใช้ ไอตัว ที่เป็นผ้าใบนะครับสำหรับหมุน น้ำมันเครื่องรถทั่วไปนะครับไอ้กรองน้ำมันเครื่องรถทั่วไปเอามาหมุนตรงนี้ นะครับ จับแล้วก็หมุน นะครับแต่นี้ไอ้ตัวนี้เองเนี่ยนะครับเขาจะมียาง นะครับมียางด้วย เนี่ยต้องเปลี่ยนนะครับ ในชุดปกติในชุดเนี่ยเขาจะมียางมาให้นะครับในชุดกรอง เดี๋ยวดูชุดกรอง เวลาซื้อมาเนี่ยเขาจะมียาง ประเก็นตัวนี้มาให้ด้วยนะครับ การใส่ก็ควรจะเปลี่ยนทุกครั้งแหละยาง นะครับเอาด้านนี้ลงนะครับด้านนี้ลงแบบนี้นะครับด้านนี้อยู่ข้างบน ขั้นแรกใส่ยางเข้าไปก่อน ยางเนี่ยนะครับมันจะใส่ในร่องนี้นะ เนี่ยร่องนี้ร่องนี้ ครับนี่เข้าไปในร่องแล้ว เห็นไหม เข้าไปในร่องแล้ว ทีนี้ตัวนี้เราก็ ใส่เข้าไปแบบนี้ ใส่เข้าไปแบบนี้ ปึ๊บกดลงไป ดูให้พอดี เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้เป็น part number ครับก็เตรียมกลับเข้าไปประกอบในรถได้ผมจะใส่ น้ำมันเครื่องลงไปเลี้ยง ข้างในสักหน่อยหนึ่ง นะครับมันจะได้ ตอนที่เราสตาร์ทนะครับมันจะได้มีน้ำมันเครื่องเนี่ยขึ้นมาหล่อเลี้ยงเครื่องยนต์เร็วขึ้นนะครับ แต่ถ้ารอจากกว่าเขาจะปั๊มจากก้นถังขึ้นมาตอนช่วงแรกที่เราสตาร์ทใหม่ๆในขณะที่เราเปลี่ยนเนี่ยเฉพาะที่เราเปลี่ยนเนาะมันยังไม่มีน้ำมัน ในเนี้ยนะครับมันจะอาจจะขาดช่วงได้นะครับก็จะใส่เข้าไปไม่ให้ล้น นะครับเดี๋ยวเอาน้ำมันเครื่อง มาเทใส่ก่อน ก็ อย่าให้ล้นออกมานะเทครับลงไปนิดนึงน้ำมันเครื่อง เรียบร้อย เดี๋ยวไปประกอบกันครับ มาประกอบกัน ก็เอาอันนี้ลงได้ละเพราะไม่หยดละ ก็น้ำมันเครื่องเมื่อกี้นะครับ ก็ชโลมยาง ไว้ด้วยนะครับ ให้มันลื่นจะได้ไม่ปลิ้น นะครับ ก็หมุนด้วยมือ หมุนด้วยมือ เข้าไปก่อน
มีหลายร่ม
สุดละเรียบร้อย นะครับ ก็ ใช้นี้เข้าไปอีกนิดนึง เบอร์39เรียบร้อย ครับก็ เดี๋ยวเช็ดทำความสะอาดแล้วก็ลองเติมลงไปสักครึ่งลิตร นะครับ แล้วก็เช็คว่ามีหยดมีอะไรอีกไหม <coughs> ไปเติมกัน ก็เดี๋ยว มาเติมลงไปสักลิตรหรือครึ่งลิตรครึ่งก็ได้นะครับ แล้วก็เช็คดูว่ามันมีหยดมีรั่วซึมไหมถ้าไม่มีเราก็ ทิ้งไว้สักครู่ดูเนาะถ้าไม่มีเราก็ จะเติมต่อ มันประมาณ 5.8 ลิตร นะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับ เวลาเติมก็เติมไปก่อนนะครับ สัก4ลิตรนะครับ แล้วก็เช็คระดับ ที่ก้านวัดนะครับ เช็คระดับที่ก้านวัด พอเราเช็คระดับที่ก้านวัดเสร็จ นะถ้ายังไม่พอให้มันประมาณครึ่งหนึ่ง นะครับ ของก้านวัด ถ้าไม่พอเราก็เติมไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมจะเติม ลงไปก่อน นะประมาณลิตรครึ่ง โอเค ประมาณลิตรครึ่งเนาะแล้วเราก็ เดี๋ยวไปเช็ค ใต้ท้องว่า มีรั่วซึมไหม นะครับมีรั่วซึมไหมเอาก้านวัดขึ้นมาเช็คระดับ นะครับก้านวัดเช็ดน้ำมันเครื่อง ที่ติดให้แห้งก่อนแล้วก็จุ่มไปดู ปึ๊บ เอากลับขึ้นมาตอนนี้ยังไม่ถึง ไม่มี นะครับระดับยังไม่ถึง ก็เดี๋ยวลงไปดูข้างล่างนะครับไปดูข้างล่างกัน ว่ามีหยดมีรั่ว ครับก็เท่าที่ดูนะครับก็ยังไม่มีรั่วซึมนะ ก็เดี๋ยวจะเติมลงไปให้หมดแกลลอนเลยก็คือ4 ลิตร แล้วก็เดี๋ยวกลับมาเช็คอีกทีหนึ่ง ครับก็หลังจากทิ้งไว้สักพักนะครับเติมไปทั้งหมดละ4 ลิตร แล้วก็มาเช็คระดับนะครับข้างล่างไม่มีรั่วละ เช็คระดับน้ำมันเครื่องนิดนึง ตอนนี้ขึ้นมาละ อยู่ระดับประมาณนี้ เกือบล่างสุดอ่ะ นี่แถวๆตรงนี้ เกือบถึงคือขีดแรกของแบนๆนะครับเดี๋ยวเติมลงไปอีกสักลิตรหนึ่ง นะครับเดี๋ยวผมเอากระป๋องลิตรมาเติมเพิ่ม แล้วก็เช็คกัน ก็หลังจากเติมไปอีก1 ลิตรแล้วนะครับก็เป็น5 ลิตร นะครับก็มาเช็ค ระดับน้ำมันเครื่องนะครับเอาขึ้นมาครั้งแรกก็ เช็ดก่อน นะครับไม่ให้มี คราบน้ำมัน ติดอยู่แล้วก็ลงไปวัดใหม่นะครับลงไปให้สุดเลยนะครับ ระดับนี้จะเป็นระดับที่น้ำมันลงไปกองที่ก้นอ่างในขณะที่เครื่องเย็นนะ ก็ ประมาณขีดเนี้ย นะครับเลยครึ่งมานิดนึง นะครับเลยครึ่งมานิดนึง เวลาที่สตาร์ทเครื่องนะครับน้ำมันมันก็จะขึ้นมาหล่อข้างบนมันก็จะลดลงไปอีกหน่อยหนึ่ง นะครับเพราะนั้นก็อาจจะเติมเผื่อเข้าไปอีกนิดหนึ่ง นะครับให้เกือบเต็มขีดนะครับ หรือจะพอแค่นี้ก็ได้นะครับ ครับก็หลังจากรันมาประมาณ ไม่ถึง10แล้วครับประมาณ 4-5 นาทีนะครับเดี๋ยวเรามาเช็คกัน ก็น้ำมัน ลดลงไปนิดนึงนะครับลดลงไปนิดนึง ก็คิดว่าจะเติมนะครับเติมสักครึ่งลิตร โอเคเดี๋ยวผมเติมดับเครื่องก่อน ครับก็ ครับนะครับเดี๋ยวเติมลงไปอีกสักครึ่งลิตร อาจจะใช้วิธีสตาร์ทเครื่องดูก่อน นะครับแล้วก็วัดกันอีกทีหนึ่งนะครับถ้าระดับมันยังไม่ต่ำกว่าครึ่งก็ถือว่าใช้ได้ ครับก็เรียบร้อยไปแล้วอีกหนึ่งอันนะครับสำหรับการถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยน กรองน้ำมันเครื่องรถโฟล์ค T4 นะครับในวันหยุด ก็ไม่ยากนะครับใช้เวลา ก็โดยเฉลี่ยประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ ลองทำดูนะครับ